ชีวิตเคยทำงาน ชีวิตคนทำงาน บายายจ๋าเอ้ย เว้าแบบบ่อาย อยู่นี่มา 3 ปีกว่านะ 2 เดือนนะ ได้ไปเที่ยวเมืองนอกสองประเทศละ แต่ความรู้สึกยังเลือกบ่ได้ เหตุผลเพราะว่า เปรียบเทียบกับตอนทำงานเฮาได้เงิน บ่ผูกมัด บ่ต้องดูแลใครนะ สิ่งที่เขาเสนอให้ยังบ่ใช่ ก็เลยอยู่ตรงนี้อยู่ แต่ถามว่ามองอยู่บ่ ตอนนี้มีคนส่งให้อยู่เล็กๆ น้อยๆ เนาะ พอได้ใช้นะคะ วันเนี้ยมาคุยกับยายจ๋า มาเที่ยวเบลเยียม อยู่ในเบลเยียม ว่าซั่นเพิ่นว่านะ อยู่ในเบลเยียมเนาะ แล้วก็เลยอยากคุย เขาเสนอให้ว่า ถ้าเธอแต่งงานกับฉัน มาอยู่ในเบลเยียม ฉันสิรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพ่อแม่เท่าใดนะ นางก็เว้าสูงไว้เลยเด้ 20,000 อ้าว ถ้าจำเป็นอีก ค่าประกันรายปีอีก นางเว้าสูงเลย เพราะว่าถ้าได้ก็เอา ถ้าบ่ได้ก็คือไปทำงาน เพราะตรงนั้นน่ะ เรามีคนส่งอยู่นะ สองคนนะ รวมแล้ว แล้วก็ทำงานก็ได้ว่าซั่น อายุตอนนี้น้องก็ 38 มีลูกอยู่คนหนึ่งนะ ลูกเกือบ 14 15 แล้วล่ะ อยู่กับยาย เป็นลูกสาวเนาะ ก็เลยคิดอยู่ คุยกับยายเว้าตรงๆ เด้อ เงินมาเป็นที่ตั้ง ผัวบ่สำคัญ ถ้าได้บ่เสมอนะ นี่คือความคิดของข้อย ผู้ใดสิดราม่าหรือว่าจั่งใด ข้อยก็บ่ว่านะ การมาอยู่ตรงนี้ หนึ่ง ข้อยบ่ได้มักเมืองนอกว่าซั่น สอง ข้อยบ่ได้อยากมาเฮ็ดงานเมืองนอกว่าซั่น เพิ่นว่านะ 38 ปีนะ สาม หนาวกะหนาว หากินกะยาก บ่คือบ้านเฮา นะ และหนึ่ง สิ่งหนึ่ง ออกไปใดก็ยากประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือความคิดขั้นต้น ตอนนี้มาเที่ยวเบลเยียมได้เข้าอาทิตย์ที่ 3 ความรู้สึกว่ามันบ่ใช่ มันบ่แม่นนะคะ และสิ่งที่เสนอมาก็ยังบ่คุ้มเฮีย ความรู้สึกว่านะ เป็นก้อนเป็นกำได้บ่ ยังบ่ได้กับเขาเนาะ มาเที่ยวครั้งแรกที่มานี่ คุยกัน 3 เดือน เขาก็ตกลงอะ ให้เดือนละ 20,000 เขาตีเข้าไปให้แล้ว 60,000 นะคะ เพราะค่าเสียเวลา และเขาก็ยังบ่ได้พูดเจาะจงว่า เราสิแต่งงานบ่แต่งงาน เขาบอกให้มาเรียนรู้กัน ถามว่าเขามักบ่ เขาก็บอกว่า ถ้าเธอพร้อมแต่งงานแล้วมาอยู่ในเบลเยียมกับเฮา มาได้เลยนะ ฉันพร้อมที่จะรับผิดชอบ 20,000 ฉันไหว สิ้นปี ประกันนู่นนี่นั่นประมาณเท่าใด ฝรั่งก็ถามนะคะ ก็พูดเหนือๆ ไว้อะนะ เขาก็บอกว่าโอเค โอเคนะ หลักประกัน 20,000 ต่อเดือน นะส่งให้ครอบครัวเนาะแล้วก็ลูกนำ เนาะแล้วก็สิ้นปีค่ารวมประกอบประกัน ของพ่อของแม่เป็นเงินก้อนอยู่ ก็หลายหมื่นอยู่ตก40,000กว่าอันนั้นประจำก้อนปีว่าซั่นรวมอันอย่างได้ละก็คืออ้างขึ้นมาละว่าซั่น เขาก็บอกว่าโอเค ในความรู้สึกค่อยกาเนาะคิดแล้วคิดอีกในหัวใจว่ายังไง เพราะการทำงานอยู่นู่นมีผู้บ่าวส่งให้เนาะฝ่ายนี้ยังบ่เคยส่งแต่ว่าชอบนิสัยอยู่ว่าซั่นมานำเนี่ยมาเที่ยวครั้งแรกเบลเยียมเรานะชอบนิสัยอยู่แต่กะยังบ่แบบว่า มีหลายอย่างที่บ่ถูกกันโอ้ยฝรั่งบ่อาบน้ำรับบ่ได้ว่าซั่น <laughs> ฝรั่งสกปรกว่าซั่น นะ เห็นแล้วสภาพว่าซั่นมาอยู่จริงๆอะแตกต่างกับอยู่เมืองไทยดูเพิ่นสะอาดสะองเอ้ยนะอยู่นี่นี่โอ้ยดูแล้วเฮ็ดงานนะ เราชวนเขาอาบน้ำเขาก็บ่อาบโอ้ยหนาวๆอาบน้ำเป็นอาทิตย์กอดกะกุยแหละเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะแรงคนทำงานเนาะ อันเนี้ย ยายจ๋าขอตอบเด้อ เรื่องการฝรั่งบ่อาบน้ำเนี่ย เขาเป็นโสดเนาะว่าของซีมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องฝรั่งบ่อาบน้ำเนี่ยหน้าหนาวเนาะบางคนอาบอาทิตย์นึง หรือว่าอาทิตย์ละ2ครั้งอย่างฝรั่งค่อยนี่อาทิตย์ละ2ครั้ง นะในหน้าหนาว ในหน้าหนาวนะคะ อาทิตย์ละ2ครั้งจะเป็นวันพุธหรือวันอาทิตย์เนาะเขาก็สะอาดสะองของเขาอยู่เด้ล่ะ <laughs> ในมุมมองของเราเคยชินมั้งแต่หน้าร้อนอาจจะอาบน้ำทุกวันเพราะว่าอากาศร้อนเนาะเหงื่อแตกนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาสิ่งเหล่านี้เราต้องมาเรียนรู้อีกหลายเด้อันนี้มาเที่ยวในความรู้สึกถ้ามันบ่แม่นบ่สิน หรือว่าบ่ได้ดังต้องการเนาะคนเราเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเลือกแล้ววัดสิ่งที่เราอยู่ปัจจุบันนะคะ มาเมืองนอกผู้บ่าวคนนึงก็บ่ได้บอกเด้อหนีว่าซั่น <laughs> บ่ได้บอกว่าซั่น หยุดติดต่อแป๊บนึง บอกว่าไปจำศีล นะ แล้วทีเนี้ย เรามีทางเลือกเราก็วัดดูถ้ามีคนส่งเงินให้อีก2คนกับเบลเยียมก็เที่ยวไปเที่ยวลองไปเที่ยวทุกประเทศเบิงนะไปวัดดูว่านิสัยเขาแตกต่างกันบ่เพราะเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะ40นี่โอ้กำลังงามแล้วไป38 40ก็ยังวัยรุ่นอยู่ เพราะเรื่องอาบน้ำเนี่ยบอกเลยเป็นประเพณีธรรมดาผู้เฒ่านี่อาบอาทิตย์ละครั้งด้วยซ้ำนะถ้าคนบ่มีกินโตก็ถือว่าโอเคไปเสื้อผ้าหน้าแผลเฮาเป็นเมียเนาะสมมติว่าแต่งงานแล้วเข้ามาหรือเรามาเป็นแฟนเฮาก็ปฏิบัติเอาแม่พูดพอปลอเอาโอ้ยสามีค่อยแต่ก่อนนี่ซกมกจะตายค่อยรับบ่ได้ สั่งขี้มูกกืด ที่เขาบ่ใส่ทิชชู่กันเนี่ยประหยัดคนโบราณนะแม้กระทั่งพี่น้องเขานะผ้าเช็ดหน้านะเขียวปื้อแล้วก็ก้อนบิดไว้เป็นมุมเป็นมุมยัดใส่กระเป๋ากางเกงค่อยมาใหม่ๆค่อยรับบ่ได้ค่อยบังคับฮอตปูนก่อจัดแจงเรื่องการสั่งขี้มูกนี่แม่ เนาะ พินิจพิจารณาเอาถ้ายังบ่ใช่หรือมันบ่ใช่นะคะ เราก็เลือกเอาเพราะมันอยู่ในช่วงว่างระหว่างเรียนรู้ เราเสนอไปเขาสนองมาได้อันนี้ถือว่าโอเคนะสำหรับมุมมองยายจ๋านะคะแต่สำหรับเจ้าของเรื่องถ้ายังไม่พอก็เลือกต่อไปเนาะระหว่างการมาเที่ยว3 เดือนเนี่ยยายจ๋าบอกตรงเลยดีแล้วดีของทุกๆคนสาวๆที่คุยกันหรือว่าสาวบาร์หรือว่าสาวคุยกันในออนไลน์มีโอกาสได้มาเจอกันเนาะ ได้มาหากันนะคะอย่างเจ้าเนี้ยเขาไปเจอกันเมืองไทยแล้วเนาะแล้วได้มาเที่ยวกันครั้งแรกนะคะเจอกัน2 ครั้ง2 ปีปีละครั้งแล้วปีนี้ก็ได้มาเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามาวัดใจ เนาะแล้วผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าไม่ได้ส่งเงินให้ในช่วงระหว่างที่รู้จักกันเอาตรงๆเนี่ยเรามีข้อเลือกข้อวัดนะ3 คนเนาะ2 คนส่ง เราก็พูดสิ คุยสิความรู้สึกที่ได้สัมผัสคนไหนรู้สึกว่าใจเราอยู่แล้วสบายใจ เนาะ ไม่ผิดนะคะมันช่วงระหว่างเลือก ถ้าคุณคิดว่า ได้ผัว แต่งงานแล้วจะได้เงินเงินเงินเหมือนกับนั่งทำงานอยู่ตรงนั้นคุณอาจจะคิดผิด เพราะเราก็มีค่าใช้จ่ายนะถ้าสามีเรา สถานะการเงินไม่สูงพอ อย่างเขาพูดเลยโอ้ 20,000 เนี่ยฉันจ่ายให้เธอได้ สบายอย่างสิ้นปีเท่านี้ที่พูดเนี่ยก็คือการเปิดใจผู้ชายคนนี้ถือว่าเปิดใจรับแต่คำพูดวันนี้ก็อย่างว่าเลยจะเชื่อได้ไหมการันตีได้ไหม มันก็ต้องมาวัดและเรียนรู้กันอีกทีค่อยก็การันตีนำเจ้าบ่ได้นะ บางคนพูดแล้วทำ มีสัจจะ เลี้ยงดูเมียยันตลอดเนาะขออนุญาตหยิบยกอย่างพี่ภาพแล้วก็ พี่มาริวันนะคะหลายๆท่านที่รู้จักงานไม่ต้องทำจนถึงทุกวันนี้เพราะคำว่าสามีดูแลนะคะนั่นคือคู่ของเขาเนาะลงตัวกันพอดีอ่ะมันก็มีความสุขแต่บางคนปากดีรับเอาทุกอย่าง พอมาอยู่จริงๆไม่ทำอย่างปากก็มีนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดปัจจัย เลือกค่ะเอาความรู้สึกวัดนะคะเพราะคุณรู้นิสัยรู้ดีกว่าใครเพราะคุณอยู่กับเขาผู้ชายคนนั้นเนาะ แล้ววันนี้จะเลือกผิดหรือถูก การก้าวของแต่ละสเต็ปของชีวิต เราก็ต้องยอมรับมันอยู่แล้ว แต่ถ้าบอกว่าโอ๊ยกลับไปทำงานดีกว่าได้หลายทางดี แถมได้เงินทุกวันก็ไม่ผิด เนาะแต่ จงนึกคิดนะชีวิตเราแก่ขึ้นทุกวัน ถ้ามีโอกาสที่จะก้าวตามสเต็ป รายได้เสริม พอดีนะอย่างที่เราไม่เคยได้ก็ขยับเถอะสาว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เจ้าของเรื่องนะคะเล่าสู่กันฟังโอ้ยมา2 อาทิตย์โอดโอยแล้ว ช่วงนี้คริสต์มาส เนาะธรรมดาแหละในอาทิตย์เขาก็ทำงาน เสาร์อาทิตย์ก็ไปเดินเที่ยวคริสต์มาสตลาดสวยแต่ว่าความหนาวเอาตรงๆนี่จ้ะ เชื่อเลยว่ามาใหม่ๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นอยู่สนุกอยู่กับการไปเดินชมสิ่งสวยงามในช่วงคริสต์มาสนะอยากเห็นสโนว์ขาวๆแต่ความหนาวนี่มันสุดทรมานจริงๆ <laughs> สู้ๆกันต่อไปนะคะอ่ะช่วยกันเสริมช่วยกันเติมด้วยเนาะ อย่าว่ากันแรงนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังขอบคุณเจ้าของเรื่องเนาะ ก็เลือกดัง ตัวเองปรารถนานะตัวเองต้องการแค่นั้นแหละชีวิตไม่มีใครตัดสินให้กับเราได้นอกจากตัวเอง